เห็นบอกว่าในส่วนของนานาชาติ
ค่ะ
เขาก็มีการทำกำแพงเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเดี๋ยวลองประมวลให้ดูสักนิดหนึ่งเป็นข้อมูลว่าต่างชาติเขาทำกำแพงรั้วทั้งลวดหนามก็ดีหรือแม้แต่กำแพงถาวรเองก็ดีเนี่ยนะฮะเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งเพราะมันมีหลายที่ด้วยกันถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดดูตามเพจนะคะ หมายเลข1เลยค่ะ คือสหรัฐอเมริกากับเม็กซิโกนะคะ สร้างตั้งแต่ปี 2533 อันนี้ระยะทาง 1,000 กิโลเมตรนะคะ เพื่อสกัดกั้นแรงงานผิดกฎหมายยาเสพติดนะคะ ส่วนหมายเลข2นะคะ ซาอุดิอาระเบีย อิรัก ระยะทาง 900 กิโลเมตร เพื่อตอบโต้การเพิ่มจำนวนขึ้นของกลุ่มก่อการร้าย หมายเลข3ค่ะ ขวามืออินเดียบังคลาเทศ สร้างในปี 2536 เพื่อป้องกันปัญหาผู้อพยพหมายเลข4ตรงกลางนะคะ อิสราเอลเวสต์แบงค์ค่ะ สร้างในปี 2545 เพื่อป้องกันการโจมตีโดยผู้ก่อการร้าย หมายเลข 5 ด้านบนค่ะ ฮังการี เซอร์เบีย สร้างหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ระยะทาง 177 กิโลเมตร เพื่อป้องกันผู้อพยพนะคะ หมายเลข 6 ก็คือไซปรัสเหนือใต้ ป้องกันการบุกรุกและความขัดแย้งด้านเชื้อชาติค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างกำแพงที่ทำข้อมูลให้คุณผู้ชมดูเดี๋ยวลองเปิดรูปขึ้นมาประกอบคู่กับผังข้อมูลให้ดูสักนิดหนึ่งนี่ฮะ
ใช่ค่ะ
โหแสดงว่าแต่ละที่เขาก็ใช้งบมหาศาลเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าของเรา900ไม่ใช่ 900 798บอกแสนกว่าล้าน
798 กิโลเมตร ค่ะ
และยังไม่นับว่าโครงสร้างจะเป็นปูนจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยนะฮะอ้าวเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็น่าสนใจแต่อีกอันหนึ่งวันนี้ กองทัพก็โชว์ศักยภาพ
ค่ะ
เป็นโดรนทิ้งระเบิด
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับกองทัพเขาโพสต์ภาพทั้งภาพนิ่งเป็นอากาศยานไร้คนขับโจมตีทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีรุ่นที่ 5 แล้วก็มีการบอกว่านี่เป็นการปกป้องชายแดนรักษาอธิปไตยรักษาผลประโยชน์ของชาติหน่วยเฉพาะกิจราชมนูใช่ไหม
ค่ะ
กองกำลังนเรศวรเดี๋ยวรอดูภาพสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะโดยวันนี้เองเนี่ยเน่ให้ดูภาพจริงๆเนี่ยมันจะมีภาพนอกจากเจ้าหน้าที่เขาอยู่กับโดรนประเด็นก็คือผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับโจมตีทิ้งระเบิดยุทธวิธีรุ่นที่ 5 พร้อมเสริมกำลังแล้วโดยมีการบอกว่าเป็นการจัดฝึกอบรมผู้บังคับอากาศยานไร้คนขับโจมตีทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีรุ่นนี้จะอบรมทั้งหมด 10 วันเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องดูอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะคือมุมหนึ่งการเผยแพร่แสดงว่ากองทัพเนี่ยเขาได้เผยแพร่แล้ว
ค่ะ
และมันก็น่าสนใจการเผยแพร่ตรงนี้ อันนี้เรามีสิทธิ์จะคิดได้ เขมรส่งโดรนมาสอดแนมเยอะมากเมย์จำได้ใช่ไหมทั้งสัปดาห์มันป่วนเรามาตลอดวันนี้กองทัพลงเรื่องการฝึกรบให้ดู
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นการบอกว่าเราก็มีโดรนและโดรนของเราไม่ใช่แค่สอดแนมทิ้งทุ่นระเบิดใส่นี่ฮะเดี๋ยวลองประมวลภาพมาอย่างเร็วๆเลยนะมันมีหลายภาพมากเลยนะฮะที่กองทัพเขาลงแล้วเผยแพร่แล้วมันเป็นนัยยะสำคัญทั้งนั้น ภาพต่างๆเนี่ยนะฮะลองประมวลขึ้นมาเร็วๆสักนิดหนึ่งมันมีให้เห็นเลยว่าลำเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่ถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเขาโชว์สาธิตการบินให้ดูด้วยเนี่ยนะฮะว่าบินอะไรยังไงเนี่ยนะครับนี่ให้ดูประมวลสักนิดหนึ่งแล้วกองกำลังของเราเองเนี่ยในการที่เข้ามาฝึกอบรมอันนี้แค่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
คือก็ต้องพูดดังๆว่านี่ส่วนน้อยนะ เพราะกัมพูชาจะมอนิเตอร์เราอยู่นี่แค่ส่วนน้อยและย้ำกองทัพลงนะฮะ
อืม
เผยแพร่ภาพออกมานี่เอาบาลงนี่เอาบาลงเอาบาลงหน่อยเอามุมจอออกไปให้หมดเลยตอนนี้อยากให้เขมรเขาแคปภาพก่อนเอามุมจอลงด้วยครับ มุมจอลงสินี่ เห็นใช่ไหมฮะ เยอะนะ
อืม
เยอะนะ
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันวันนี้นอกจากทางเพจกองทัพบกจะได้โชว์ศักยภาพให้พวกเราดูแล้วแล้วอย่างที่บอกเป็นการปกป้องอธิปไตยแล้วเนี่ยคือถามว่าจริงๆตอนนี้ภาคเอกชนช่วยได้เยอะเลยนะเมย์
ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้กองทัพบอกว่าอยากจะได้ลวดหนามหีบเพลง
อืม ค่ะ
แน่นอนแหละคนดูเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบริจาคแล้วตอนหลังเนี่ยท่านรัฐมนตรีภูมิธรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านก็บอกว่าเอาจริงของงบรัฐบาลได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งดีปรากฏว่าวันนี้ภาคเอกชนส่งของให้กับทางด้านกองทัพอีกเห็นบอกว่ามาดามรถถังก็คือทางด้านคุณนพรัตน์กุลหิรันเดี๋ยวลองเปิดภาพมาดามรถถังสักนิดหนึ่งคือท่านจะผลิตรถถังยุทโธปกรณ์ซึ่งทำโดยคนไทยและวันนี้พร้อมกับลูกชายบริษัทชัยเสรีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าชัยเสรีเป็นบริษัทสัญชาติไทยเป็นคนไทยรักษาเอกราชและความมั่นคงคิดค้นเขาเรียกว่ายุทโธปกรณ์เพื่อการป้องกันประเทศโดยมีการออกแบบข้อต่อสายพานซ่อมรถให้กับกองทัพบกและออกแบบรถที่เขาเรียกกันว่า
อืม ค่ะ
First Win 4x4 รถสะเทินน้ำสะเทินบก 8x8 หูใหญ่มากเลยเม
อืม
นี่ฮะ เห็นบอกอันนี้ส่งให้กองทัพใช่ไหม
ใช่ค่ะส่งให้กองทัพค่ะ มีเยอะแยะเลยค่ะ
อลังการมากเลย
ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวดูนะฮะ เราก็ไม่ค่อยรู้จักรถแบบนี้ซะด้วยเอ๊ะไม่แน่ใจมีข้อมูลรถแบบนี้มามั่งไหมเอ่ย ไม่แน่ใจเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะถ้าทำข้อมูลรถแบบนี้เอามาขึ้นจอได้เลยโดยเบื้องต้นเนี่ยยังมีรถเกาะกันกระสุนระเบิดซึ่งจะเอาไปช่วยชายแดนโดยทางด้านของมาดามรถถังคุณนพรัตน์เธอก็ยังได้บอกด้วยนะครับว่าในฐานะเธอเองเป็นโรงงานซ่อมยานยนต์ทหารเราได้ส่งคณะช่างอะไหล่ไปประจำอยู่ชายแดน
อืม
โอ้โห นี่ โหมันสวยเหมือนกันนะเม
ใช่ค่ะ
นี่แล้วคันคือเราก็ไม่เคยเห็นคันของจริงแล้วยังไงต่อมาดามรถถังว่ายังไง
คือนอกจากมีการส่งช่างไปนะคะคือโรงงานเนี่ยจะมี เป็นโรงงานที่ซ่อมสร้างยานยนต์ให้กับทหารอยู่แล้วก็เลยส่งคณะช่างอะไหล่ไปประจำชายแดนเพื่อรอซ่อมรถต่างๆให้กองทัพในภารกิจป้องกันประเทศไม่ว่าจะเป็นรถฮัมวี่หรือว่ารถ M113 ค่ะแล้วก็มีการรวบรวมจิตอาสาคิดค้นโดรนเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานทางชายแดนด้วยนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะก็มีเรื่องของการซ่อมรถออกแบบรถ First Win 4x4 แล้วก็รถสะเทินน้ำสะเทินบก 8x8 ให้กับกองทัพแล้วก็มีรถเกราะกันกระสุนกันระเบิดไปช่วยชายแดนด้วยนะคะที่พูดมาทั้งหมดมาดามรถถังบอกไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะเป็นสิ่งที่ภาคเอกชนร่วมมือกัน
โอ้ย เดี๋ยวลองเปิดให้เห็นรถเต็มๆสักนิดหนึ่งที่เป็นภาพวิดีโอและมีภาพนิ่งโอ้โหสวยมากแล้วคันเบ้อเร่อเลยนะฮะไม่รู้มูลค่าเท่าไหร่เลยแล้วเดี๋ยวลองดูภาพนิ่งตอนรับรถเนี่ยนะฮะที่เขาบอกว่าเป็นรถกันระเบิดด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เป็นรถซึ่งใช้ในการเขาเรียกว่าตะลุยในส่วนของพื้นที่ที่มันจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยก็คือพื้นที่ระเบิดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเขากันกระสุนไปช่วยชายแดนหนำซ้ำคือส่งช่างไปอยู่ชายแดนเลย
อืม ใช่ค่ะ
นี่และดูนะฮะ วันนี้มีเสียงมาดามรถถังด้วยใช่ไหมเดี๋ยวขอฟังเสียงมาดามรถถังท่านสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อค่ะ คือในฐานะชัยเสรีเราก็เจ้าของก็เป็นสัญชาติไทยเป็นคนไทยทั้งหมดเราไม่มีต่างชาตินะคะ ในฐานะที่เป็นคนไทย เราก็มีหน้าที่เช่นเดียวกับทุกคนคือเราต้องรักษาเอกราชและก็ความมั่นคงของชาตินะคะ เราก็เลย สิ่งที่เราทำได้ขีดความสามารถของเราคือเราจะคิดค้น แล้วก็การทำยุทโธปกรณ์เพื่อการป้องกันประเทศ สิ่งที่เราทำแล้วก็คือเราออกแบบข้อต่อสายพาน ซ่อมรถให้กับกองทัพใช่ไหมคะ แล้วก็ออกแบบรถFirst Win 4x4 เมื่อปีที่แล้วก็ได้ ออกแบบแล้วก็สร้างรถสะเทินน้ำสะเทินบก 8x8 นะคะ ให้กับกองทัพเรือ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ รักษาชายแดนอยู่นะคะที่จังหวัดตราดนะคะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยเดี๋ยวลองดูภาพอันนี้คือตอนมอบรถถังเนี่ยนะฮะแล้วก็การมอบรถถังในครั้งนี้อย่างที่บอก
ค่ะ
เห็นบอกว่าอันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือให้ฟรีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ให้ฟรีเลยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะอ้าวอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งของภาคเอกชนใช่ไหม
อืม
นี่ฮะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับมีอีกรูปหนึ่งอยากให้ดูอันนี้เห็นบอกเป็นหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิดมูลค่า100 กว่าล้าน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราพยายามติดต่อเห็นบอกว่าทางเจ้าของน่าจะอยู่ดูไบตอนนี้
ใช่
แล้วลองเปิดสภาพรถให้ดูหน่อยฮะอันนี้ก็น่าสนใจเพราะเราเห็นแล้วว่าอย่างพวกเราเนี่ยสละคือรถหนา
อืม
ไม่ใช่ภาพนี้อันนี้เขาทำแบบล้อเลียนใช่ไหมให้แบบดูแบบเกงขามต้องเอาภาพรถจริงๆเขาขึ้นมาสักนิดนึงเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าอ่ะขึ้นข้อมูลเลยก็ได้ครับ นี่รถตัวเนี้ย มันคือรถอะไรครับเมย์
มันเป็นหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิดค่ะซึ่งเขาบอกว่าอันนี้คือ หุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิดควบคุมระยะไกลนะคะมูลค่ากว่า100ล้านบาทค่ะแล้วก็สมรรถนะของเขาจะมีความเร็วในการกวาดทุ่นระเบิด 3-5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงควบคุมได้จากระยะไกลรัศมี 1,500 เมตรทนทานต่อแรงระเบิดและสภาพแวดล้อมที่รุนแรงมีอายุการใช้งานได้ประมาณ 10-15 ปีมีขนาดที่เหมาะสมกับลักษณะภูมิศาสตร์ของไทยสามารถเข้าปฏิบัติการในพื้นที่เสี่ยงได้อย่างต่อเนื่องเป็นโล่กำบังชีวิตให้กับทหารแนวหน้าที่ต้องปฏิบัติภารกิจเสี่ยงภัยนั่นเองค่ะ
นี่ฮะเดี๋ยวเห็นบอกว่ากำหนดการก็เมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับเมย์ค้างข้อมูลเอาไว้
ค่ะ เห็นบอกว่าคุณแอคมี่วรวัฒน์นะคะซึ่งเป็นนักธุรกิจนะคะชื่อดังและเป็นมหาเศรษฐีคริปโตที่ถือครองบิตคอยน์มากเป็นอันดับต้นๆของเอเชียเนี่ยนะคะบอกว่ากำลังผนึกกำลังกับ แอค Warrior ค่ะประกาศผ่าน Facebook บอกว่าส่วนตัวคุณแอคมี่วรวัฒน์เตรียมบริจาคหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิดมูลค่า100ล้านบาทให้กองทัพไทยค่ะเพื่อนำไปใช้ในภารกิจเก็บกู้ระเบิดที่ชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็เห็นบอกว่ามีการติดแท็กไปที่กองทัพบกด้วยค่ะ Facebook ค่ะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอดูข้อเท็จจริงทั้งหมดทั้งมวลนี้